สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพาส่องศรีครูสมาธิรุ่นที่ 1 อัตชัยผู้ชนะตนเอง ทุกคนทราบไหมคะว่า ระยะทางไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าทุกคนมีศรัทธาและมีความตั้งใจ ดิฉันบ้านอาศัยอยู่ที่เมืองเรดเดีย ต้องใช้ระยะเดินทางประมาณ 150 กิโลเมตร ที่จะมาถึงที่นี่ ไปกลับก็รวมแล้วประมาณ 300 กิโลเมตร แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับดิฉันเลย เพราะดิฉันมีศรัทธาและความตั้งใจ ดิฉันเรียนจนจบหลักสูตรครูสมาธิ ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 6 เดือน หลังจากที่เรียนจบภาคทฤษฎีแล้ว ดิฉันก็ได้มีโอกาสไปเดินธุดงค์กับหลวงพ่อวิริยังสลินทโร ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของดิฉัน ดิฉันได้มีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอเรื่องดีๆ ในชีวิตของดิฉัน และการเรียนสมาธินั้นก็ทำให้ได้ประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเรื่องของการใจร้อนก็ทำให้ดิฉันใจเย็นลงขึ้น การนอนหลับก็หลับสบายมากขึ้น แล้วก็จะมีการเรื่องเครียดอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันจะเป็นคนที่เครียดง่าย ก็จะทำให้ดิฉันเครียดน้อยลง แล้วก็ยิ้มในมากขึ้นค่ะ ดิฉันจึงอยากขอเรียนเชิญทุกคนมาเรียนสมาธิด้วยกัน เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่าสมาธินั้นดีอย่างไร ในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนี้จะมีการปฐมนิเทศ หลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 2 ก็ขอเรียนเชิญทุกๆคนมาเรียนสมาธิกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพาส่องศรีครูสมาธิรุ่นที่ 1 อัตชัยผู้ชนะตนเอง ที่วัดราชธรรมวิยาราม 4 ณ ประเทศค่ะ ขอโทษค่ะ
ชิดในทุกคน เคียงกันไม่บน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ